อยากเก่งนะคะ อย่าเป็นคนนิสัยแบบนี้ คุณรู้ไหมนิสัยนั้นคืออะไร เราชอบเผลอเลอกันเป็นไม่ผิดนะ แต่คุณต้องรู้ตัว นั่นก็คือเราชอบมองคนอื่น เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว และนั่นแหละเหตุผลที่คุณไม่เก่งสักที เพราะวันนี้คุณชอบเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาทำมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไปนั่งคิดเรื่องของเขาอยู่นั่นแหละ มาทุบตีตัวเองอยู่นั่นแหละว่าเพราะอะไร คุณรู้ป่าว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พลาดมาก แล้วคุณจะไม่มีทางเก่งเลย เพราะคุณไม่เคยเห็นคุณค่าตัวเองเลย สิ่งที่หน่อยจะบอกคืออย่างนิดหน่อยนิดหน่อยก็มาซึมซับเรื่องนี้ได้เพราะว่าตัวเองมี mentor เราได้อยู่ใกล้คนสำเร็จแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือการที่เราโฟกัสตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองแล้วเราจะรู้เลยว่าอะไรที่เราควรทำอะไรที่เราไม่ควรทำและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้นิดหน่อยสำเร็จเร็วแล้วก็ไม่แคร์เพราะไม่แคร์ไม่มานั่งมองคนอื่นไม่มานั่งนินทาคนนู้นคนนี้ไม่ยุ่งกับใครทั้งสิ้นแต่ไม่ได้ไม่ช่วยเหลือใครนะคนละเรื่องช่วยเหลือคือช่วยเหลือแต่ไม่ไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะหนึ่งเหตุผลที่ลึกกว่านั้นก็คือถ้าคุณอยากเก่งนะคุณต้องมีพี่เลี้ยงเหมือนนิดหน่อยเองก็มีโอ้โหสร้างลูกศิษย์มาเยอะมากแล้วก็ทุกคนเปลี่ยนทันทีเลยเพราะเรารู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นอ่ะบางทีคุณอาจจะคิดไปเองนึกตัวเองไม่เก่งแล้วก็พูดกับตัวเองนึกอยู่นั่นแล้วนิดหน่อยรู้เพราะนิดหน่อยเคยเป็นแบบนั้นก็บอกเขาว่าอย่าทำแบบนี้เท่านั้นจบเลยเขาก็ไปโฟกัสเรื่องที่เขาต้องทำถูกเรื่องแล้วคุณจะมีเวลาเหลือในชีวิตมากเลยรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ไหมคุณไม่เอาเวลาที่มีค่าของตัวเองไปใส่ในพลังงานที่มันไม่ทำให้คุณก้าวหน้ามีคนถามมาเยอะมากช่วงนี้เกี่ยวกับ private และ mentor นะคะจริงๆแล้วปัจจุบันนี้หน่อยไม่ได้รับทั้งหมดแล้วก็ค่อนข้างคัดนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น private เนี่ยนิดหน่อยเปิดรับก็จริงแต่ว่าอยากให้สำหรับคนที่เคยเรียนออนไลน์กับนิดหน่อยมาแล้วบ้างไม่ว่าจะคอร์ส mindset หรือคอร์สอะไรก็ตามแต่นิดหน่อยบอกเลยว่า key ลัดที่หน่อย success เร็วเพราะนิดหน่อยมีพี่เลี้ยงมี private coaching มีอาจารย์บัณฑิตเป็นพี่เลี้ยงหนึ่งแล้วก็อยากถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับอีกหลายหลายคนนะคะถ้าใครสนใจ private หรือ mentor ก็ทักเข้ามาได้แต่ต้องขอบอกนิดนึงว่าขอเป็นคนที่เคยเรียนกับนิดหน่อยคุณจะไปต่อได้แบบเร็วมากเลยแล้วเนี่ยหน่อยเชื่อว่าคุณจะไม่จมปลักใช้คำว่าจมปลักเลยนะอยู่กับความคิดที่มันไม่ได้ผลของตัวเองแล้วก็คิดเองเออเองกับสิ่งที่ตัวเองไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มีประสบการณ์แล้วก็เอาไปถามคนที่ไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้อีกพังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะฉะนั้นเลิกได้แล้วออกมันจากตรงนั้นอย่าเป็นกำลังใจให้กับหลายคนที่มีสติรู้ตัวแล้วอยากผ่านตรงนั้นไปได้แล้วหน่อยเชื่อว่าถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณไปได้มากกว่านี้แล้วคุณจะรู้ว่าโลกจะตอบแทนคุณในแบบที่คุณก็เหลือเชื่อกับมันเหมือนกันถ้าใครสนใจอะไรก็ทักเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่ ไลน์ แอดครูนิดหน่อยนะคะ S I K R U N I Z Z N O I สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ